โอเคอยู่นะ ก็คมอยู่นะ
หลายคนคงคุ้นกับหินลับมีดที่ต้องถูแล้วถูอีกกว่าจะคม ขอแนะนำใบเจียลับมีด ลับมีดลับคมแบบแทบไม่ต้องออกแรง เพียงแค่ใส่เข้ากับหินเจียและเปิดเครื่อง อยากจะลับคมมีดจอบเสียมหรือเครื่องมือช่างก็ได้ตามสบาย มีให้เลือกถึง 3 เบอร์ เบอร์ 100 เบอร์ 400 และเบอร์ 800 แล้วถ้าคิดว่าเหมาะกับงานของคุณก็กดสั่งที่พิกัดได้เลย
สำหรับใบเจียลับมีดนะครับ ในร้านมันจะมีเบอร์ 100 400 แล้วก็เบอร์ 800 นะครับผม เบอร์ 100 ก็จะหยาบที่สุดนะครับ แล้วก็จะไล่ขึ้นมาเป็นเบอร์ที่มากขึ้นเนาะ เท่าที่ผมสัมผัสดูเนี่ย มันไม่ได้ต่างกันมากมายนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปทดลองใช้ดูกันเลยดีกว่านะครับ เมื่อกี้เนี่ยลับไปฝั่งหนึ่งละ แต่ว่าลืมกดอัดคลิปนะครับผม นี่ผมใช้เบอร์ 100 ไป ก็หายไปนิดนึงนะครับ เห็นร่องรอยไหม เบอร์ 100 นี่คือจะหยาบสุดนะ ก็จะประมาณนี้ ถือว่าลับง่ายนะครับ เพราะว่าแบบปาดไปก็คือแบบเรียบเลย ค่อนข้างเนียนนะ มันจะต่างจากใบเจียเหล็กทั่วๆไปนะครับ จะหยาบกว่านี้นะครับ เดี๋ยวลองมาลับอีกฝั่งหนึ่งโดยใช้ใบ 800 ดูนะว่ามันจะเป็นยังไง โอเคอยู่นะ ไถไม่กี่ทีก็เรียบเลยนะครับ จะเป็นจอบใหญ่ๆ หรือว่าเป็นใบตัดหญ้าผมก็ว่าลับได้ดีนะครับเนี่ย สุดยอด เบอร์ 800 เนี่ย เวลาลูบละมันจะค่อนข้างเนียนนะครับ แต่ว่าฝั่งเบอร์ 100 เนี่ย จะแบบติดขรุขระนะครับทุกคน ก็ใช้เบอร์ 800 ไปเลยนะครับ สำหรับการลับมีดผมว่านะ แล้วถ้าสนใจเนี่ยก็กดสั่งที่พิกัดได้เลยนะครับ ลองขูดมาดู ก็คมอยู่นะ